สวัสดีค่ะ เมย์เองนะ ก็วันนี้จะมารีวิวตาปลอม ก็อัดเป็นคลิปที่2แล้ว คลิปแรกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็เลยมาอัดใหม่ เพื่อความมั่นใจเนาะ ก็เริ่มแรกกันเลยดีกว่า เมย์มีขนตาที่เมย์ชอบใช้นะ เมย์มีอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นยี่ห้อแอนนาเซีย แบบนี้ แบบนี้นะ ส่วนใหญ่เมย์ก็จะซื้อยี่ห้อนี้เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือถูก แล้วก็คุณภาพก็ดี ก้านบางด้วยใส่แล้วไม่เจ็บตานะคะ ก็ เบอร์แรก ที่เมย์มีก็ เบอร์นี้ 050 เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เนาะ ก็ หนามหนาม หนามหนามแล้วก็ยาวแซมแซมยาวออกมา เป็นก้าน อันนี้เป็นก้านดำนะคะ อย่างที่เห็นเนาะ ก็ ใส่แล้วครั้งหนึ่งก็สวยดีธรรมชาติดีอะค่ะ ชอบ ต่อไปเลยก็ แบบนี้ อันนี้เป็นก้านใสนะ อันนี้เป็นก้านใส แต่ออกจะดูเหมือนก้านดำแต่ที่จริงแล้วเป็นก้านใส หนามากเลยก็เป็นเหมือน หนามๆเรียงความยาวมา ตรงท้ายก็จะยาวมากเลย เห็นไหมคะ ยาวมากแล้วก็หนามาก แบบนี้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ต้อง ไปตัดแล้วก็มาต่อเอง ไม่ต้องมาประกบกันเองเนี่ย ดีอย่างหนึ่ง อันนี้มันก็ใส่อยู่ <laughs> เห็นไหมคะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ กล้องไม่โฟกัสนะ ก็แบบนี้นะคะ เบอร์ เนี้ย เป็นภาษาจีน ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ก็ เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นก้านดำ ก้านบางๆ ติดง่ายเหมือนกัน อันนี้จะ สำหรับเมย์แล้วเมย์ว่าหนานะ ติดออกมาเหมือนตุ๊กตาเลยอะ สวยดีค่ะ ยาวด้วย ยาวมากเลย เบอร์นี้นะคะ R21 ต่อไปก็ เป็น แอนนาเซียเหมือนกัน แบบนี้ อันนี้เป็นก้านดำเหมือนกัน แต่ละช่อเป็นช่อจัดเป็นช่อๆ แต่ละช่อก็ ตัดเป็นเฉียงๆอะเนาะ ก็จะยาวๆแบบเนี้ย เหมือนแฟนซีแฟนซีหน่อย ยังไม่ได้ใช้เลยเบอร์นี้นะคะ 163 ต่อไปก็แอนนาเซียเหมือนกัน เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นก้านใส ก็เป็นช่อๆเหมือนกัน แต่ละช่อก็จะหนาๆค่ะ จัดเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อ ก็ยาวเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย เบอร์นี้นะคะ XSR 13ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมยี่ห้อนี้ เบอร์เขามันไม่คล้ายกันเลย บางเบอร์ก็เป็นภาษาจีน บางเบอร์ก็เป็นภาษาอังกฤษอะ งงเหมือนกันนะ เวลาไปซื้อใหม่ก็จำไม่ได้ว่าตัวเองมีอันไหนตัวเองมีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเบอร์นี้ XSR 8เป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนคล้ายๆกล่องที่แล้วเลย แต่ว่าอันนี้จะยังไง จะมีก้านเล็กๆแซมออกมานิดนึงอะแบบนี้เนาะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นก้านใสนะคะ ก็เรียงเส้นสวยดี ไม่มีกล่องนึงไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว สักครู่นะ เอ้ยช่างมันหาไม่เจอ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวถ้าหาเจอเราจะเอารูปลงไว้ใต้ล่าง แล้วก็ต่อไปก็เป็นรุ่น Preciosa นะคะ Preciosa รุ่น Preciosa เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นแบบเนี้ย อันนี้เบอร์2นะ ก็เป็นบางๆ ธรรมชาติมาก แต่ว่าแอบยาวนิดนึงเห็นไหม เป็นก้านดำนะ ต่อไปก็ Preciosa เหมือนกัน รุ่นเดียวกันนะ แต่อันนี้เมื่อกี้มันจะเป็นจัดช่อแบบคล้ายๆคิสคอสใช่ไหม แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเรียงเส้นยาวๆไปเลย บางๆ ธรรมชาติมาก เบอร์6นะ ไหนอะ เบอร์6เมย์จะไม่แกะให้ดูนะเพราะ มีมือเดียว มือหนึ่งจับโค้งค่ะ แล้วต่อไปก็แบบนี้นะ อันนี้เมย์ซื้อที่ร้าน20 บาท มีอยู่นครปฐมนะ ร้าน20 บาท ตรงร้านตลาดองค์พระค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้ใส่ก็เจ็บตานิดนึงอะ ก็ ซื้อมาเล่นๆซื้อก็จะซื้อตอนแรกอะจะซื้อมาติดให้น้อง น้องจะรำไง เออ น้องจะรำงานอะไรก็ไม่รู้3,000อะไรของเขานั่นแหละ ตอนนั้นคืนก็จะซื้อมาติดให้น้องอะ เผื่อว่าใช้ครั้งเดียวก็จะทิ้งเลย ก็เป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นช่อช่อเล็กๆเล็กๆสั้นยาวสั้นยาวค่ะ คู่ละ10 บาทก็คุ้มดีอะ ค่ะ ก็ มีกล่องนะของแอนนาเซียเนี่ย มันหายไปไหนก็ไม่รู้กล่องนึงอะ หายอะ หาไม่เจอ เดี๋ยว ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ ช่างมันเถอะ ก็ ขนตาปลอมที่เมย์ใช้อยู่ก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่า มีอาจเป็นคลิปแรกตื่นเต้นนะเขิน <laughs> เขินเขินมาก ก็อาจจะพูดงงๆนิดนึง ก็ เสียงเมย์เด็กนะเมย์แก่แล้วนะ อายุ20กว่าแล้วก็ ขอโทษ ขอโทษด้วยเหมือนกัน อาจจะดูไม่เชื่อถือเนาะยังไงก็ขอโทษด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาเปิด เครื่องสำอาง กระปุกเครื่องสำอางของมีเนาะ เป็นกล่องเครื่องสำอางค่ะ บ๊ายบาย